อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงนิสัยของคนปากีสถานนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะคะที่เราเนี่ยเห็นแล้วรู้แล้วแต่คือแบบ ทำอะไรไม่ได้นะคะพูดอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาทำสืบต่อกันมานานมากๆๆๆแล้วนะคะมันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกแปลกนะคะเพราะว่าที่บ้านเราเราไม่เคยเจอเราไม่เคยเห็นนะคะเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือคนที่นี่นะคะชอบนั่งกินข้าวบนที่นอนค่ะเพื่อนๆเอาจริงๆนะคะว่าขวัญเนี่ยมาเจอครั้งแรกขวัญก็อึ้งทึ่งเหมือนกันนะคือแบบคือเราไม่เคยทำแบบนั้นไงมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาแบบ กล้านั่งกินบนที่นอนเนี่ยไม่กลัวว่ามันจะหล่นแล้วก็เปื้อนแล้วก็แบบมีมดมีแมงอะไรมาเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลานั้นเวลาถึงเวลานอนน่ะก็ไปนอนอะไรอย่างงี้นะคะคือเอออะไรอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้านะคะถ้ามองในแง่ดีนะคะคือเนี่ย บางทีบ้านเขาก็อาจจะไม่ได้กว้างไม่ได้ขวางไม่ได้ใหญ่โตนะคะไม่มีที่ไม่มีห้องแยกต่างหากนะคะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยใช้พื้นที่ให้ คุ้มค่ามีประโยชน์ที่สุดนะคะคือนั่งตรงไหนก็ได้ว่างั้นเถอะนะคะถ้ามองในแง่ดีนะถ้ามองในอีกแง่หนึ่งนะคะคือแบบ <sighs> นั่นแหละคือ มัน ไม่เอาอะสำหรับขวัญน่ะคือมันอาจจะทำกับคงกับข้าวทำอะไรเลอะที่นงที่นอนแล้วก็ไปนอนเกลือกกลิ้งบนนั้นอีกนะคะมันก็เลย <tsk> นะถ้ามองในแง่ไม่ดีก็คือไม่ควรนะคะไม่ควรที่จะแบบไปนั่งกินข้าวบนที่นอนนะคะ ข้อที่2นะคะนั่นก็คือคนที่เนี่ยนะคะเวลาเขามาเยี่ยมกันนะเขาจะใส่รองเท้าเข้าบ้านกันนะคะแม้กระทั่งใส่เข้าไปถึงในห้องนอนนะคะแต่นะคะเขาก็มีเหตุผลของเขาเนาะเพราะว่าบ้านเขาเนี่ย ถ้าบ้านไหนไม่ปูพรมนะคะเขาก็จะปูกระเบื้องหมดเลยนะคะเป็นกระเบื้องแบบที่ทำความสะอาดแล้วก็ล้างได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่มีแขกหรือว่าใครมาหาที่บ้านนะคะเขาก็จะใส่รองเท้าเข้ามาเลยนะคะก็มานั่งโซฟาก็มานั่ง บนเก้าอี้บนไอ้โต๊ะเอ๊ยอะไรนะบนเก้าอี้เลยนะคะคือแบบก็ใส่รองเท้าอย่างงั้นนะคะก็คือไม่ถอดนะคะแต่จริงๆแล้วบ้านเราก็มีนะ เออเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาถอดรองเท้าบนพื้นกระเบื้องอย่างเงี้ยมันก็เย็นอะไรอย่างงี้นะคะเออมันก็เลยทำให้แบบเอองั้นก็ใส่มาเถอะอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องทำความสะอาดอยู่แล้วยังไงก็ต้องแบบล้างอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะมันก็เลยแบบเออเป็นสิ่งที่แบบขวัญก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะขวัญก็มาเจอที่นี่นะคะเพราะว่าอยู่ที่สมัยอยู่ที่มาเลเนาะเวลาเข้าบ้านก็ต้องถอดรองเท้าอะไรอย่างงี้นะคะเออนะแต่ว่ามาอยู่ที่นี่ก็คือใส่เข้ามาเลยนะคะเออแต่หลังจากนั้นเขาก็ค่อยล้างทำความสะอาดทีหลังอะไรอย่างงี้นะคะ แต่นะคะแต่ถ้าเป็นบ้านขวัญเนี่ยนะคะไม่ได้นะคะเพราะว่าขวัญ ปูพรมนะคะ ขวัญจะไม่อนุญาตให้แบบใส่รองเท้าเข้ามานะคะแรกๆเขาก็ไม่รู้เนาะเขาก็จะใส่เข้ามาเลยนะคะคือแบบขวัญนี่แบบต้องคอยเตือนนะคะว่า ถอดรองเท้าด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้ใส่เข้ามานะคะเพราะว่าพื้นพรมขวัญทำความสะอาดใช่ไหมขวัญต้อง ดูดฝุ่นนะคะแล้วพอเวลาเขาใส่รองเท้ามาจากข้างนอกอะคือแบบมันสกปรกใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเขาไปเหยียบอะไรมาใช่ไหมแล้วแบบบางทีสามีเขาก็ละหมาดบนพื้นนี้เลยนะคะบนพื้นพรมนี้เลยนะคะขวัญก็เลยต้องแบบอย่าใส่เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วหลังจากนั้นทุกคนมาบ้านนะคะก็จะรู้ว่าขวัญไม่อนุญาตให้ใส่เข้ามาเขาก็จะถอดไว้ข้างนอกกันหมดนะคะคือจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือบ้านขวัญนะคะ ข้อที่3นะคะนั่นก็คือคนที่นี่นะคะชอบใช้ของร่วมกันนะคะ จริงๆแล้วอะขวัญเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบนะคะให้คนอื่นมาใช้ของด้วยนะคือเอาง่ายๆว่า มันรู้สึกว่าแบบ ไม่โอเคนะคะสำหรับขวัญแล้วทีเนี้ยคนที่นี่นะคะที่ขวัญเห็นนะคือแบบบางทีก็ไม่ขอนะคือแบบเห็นเราวางไว้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะหยิบมาดูแล้วก็แบบ พอครั้งต่อไปอย่างเงี้ยเห็นเราไม่ว่าอะไรเขาก็จะใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือบางทีเอาของเราไปอย่างงี้นะคะก็คือ เหมือนขอได้นะคะก็เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะยืมแล้วก็แบบไม่คืนอะไรอย่างงี้นะคะก็มีนะคะแต่ว่าก็สำหรับขวัญมันก็ไม่เป็นอะไรนะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบมาแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องทำใจนะคะเพราะว่าเขาเป็นอย่างงี้จริงๆนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ผลเสียอะไรหรอกนะคะแต่ว่าคือมันเป็นนิสัยของเขาที่แบบ คืออะไรก็ได้ง่ายๆนะคะแต่มันก็ง่ายเกินนะคะง่ายจนแบบรู้สึกว่าเราแบบไม่โอเคนะคะนะแต่ว่าเราก็แบบพูดกับเขาได้ทำความเข้าใจกับเขาได้บอกเขาได้นะคะว่าเราไม่โอเคนะคะเราไม่ชอบแบบนี้นะคะก็บอกเขาให้เขาเข้าใจนะคะมันก็เหตุการณ์แบบนี้มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นอีกในครั้งต่อไปนะคะ ข้อที่4นะคะนั่นก็คือเขาชอบโชว์ของกันนะคะของในที่นี้หมายถึงของที่เขาไปซื้อกันมานะคะคือสากกระเบือยันเรือรบนะคะเขาจะแบบ ชอบเอามาบอกว่าเออเนี่ยฉันซื้ออันนี้มานะฉันซื้ออันโน้นอันนี้มานะแล้วแบบเขาก็จะแบบส่งข้อความหากันแล้วแบบอีกคนหนึ่งก็จะมาแสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างงี้นะคะคือตอนแรกขวัญยังรู้สึกว่าแบบเออจะบอกทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ซื้อมาไซซ์อะไรนู่นนี่นั่นก็ต้องบอกอะคือขวัญมีความรู้สึกว่าแบบ มันไม่เป็นส่วนตัวเลยอะคือฉันจะซื้ออะไรมาฉันก็ต้องบอกเธอหมดทุกอย่างเลยเหรอแม้กระทั่งครีมทาหน้าอะไรอย่างงี้นะคะคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่โอเคเหมือนกันสำหรับขวัญนะ <chuckles> คือทำไมต้องบอกอะเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนถ้าแบบไม่บอกก็จะโกรธเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบอีกคนหนึ่งก็จะแบบรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมเธอซื้อของมาแล้วไม่บอกฉันอะไรอย่างเงี้ยอ้าวมันจะต้องเป็นอย่างงั้นด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องบอกทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งแบบเนี่ยทำห้องใหม่ซื้อเตียงใหม่ซื้อตู้ใหม่ซื้อของใช้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องบอกกันหมดแต่ว่าเขาก็คงจะบอกในแบบครอบครัวนะคะคงจะไม่บอกออกไปถึงคนข้างนอกอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าคนในครอบครัวนี้ต้องรับรู้นะคะคือเป็นขวัญเนี่ยคือขวัญแบบไม่ได้ไปแอบซื้อมานะคะแต่ว่าคือขวัญไม่อยากจะบอกอะเออก็มันแบบเป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหมเราซื้อของมาแล้วเราจะแบบเออไปโชว์ให้ดูว่าเนี่ยมีความคอแห้ง เออซื้อของมาจะบอกเออเนี่ยซื้อของมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่โอเคนะคะสำหรับขวัญนะคะ ว่าคนที่เนี่ยเขาจะ ทำกันนะคะคือพอเวลาซื้อของซื้ออะไรมาเสร็จอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเอาให้กันดูนะคะจะเป็นอย่างงี้จริงๆนะคะนะคนที่นี่นะคะไม่ใช่แค่ ครอบครัวเรานะคะครอบครัวคนอื่นก็เป็นนะคะนะ ข้อที่5นะคะนั่นก็คือ เขานะคะจะ ใช้ห้องนอนนะคะเป็นห้องรับแขกนะคะคือขวัญก็เข้าใจนะคะว่าบางบ้านเนี่ยนะคะ บ้านเขาไม่ได้ใหญ่นะคะไม่ได้มีหลายห้องเนาะ เขาก็เลยต้องใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเวลามีแขกมีญาติๆมาเยี่ยมบ้านนะคะเขาก็จะเก็บ ข้าวของนะคะเคลียร์พื้นที่ให้มันกว้างหน่อยเพื่อที่จะนั่งได้นะคะนั่นก็คือห้องนอนนะคะเขาจะใช้ห้องนอนนั่นแหละเป็นที่รับแขกนะคะคือขวัญเห็นมาเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นพี่ญาติพี่น้องติโกโหติกากันคือเห็นหมดนะคะคือแบบก็เข้าใจนะคะว่าบ้านเขามันมีพื้นที่จำกัดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเราที่มีห้องเช่าห้องเดียวแล้วเวลามีเพื่อนมาต้องเก็บพับที่นอนขึ้นไปแล้วก็นั่งทานข้าวตรงนั้นนะคะนั่นแหละมันก็เลยทำให้ขวัญรู้สึกว่าแบบบางทีก็ไม่โอเคนะคะแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีพื้นที่ใช้สอยเหมือนเราเนาะนะก็ต้องเข้าใจในตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้แล้วทีนี้พอเวลาผ่านไปนานๆนะคะเจอดูบ่อยๆบ่อยๆมันก็แบบรู้สึกว่าแบบโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไปนั่งแต่ขวัญน่ะจะไม่ชอบไปนั่งบนที่นอนนะคะไม่ชอบเลยนะคะที่จะให้ไปนั่งกินอะไรบนที่นอนถ้าเป็นไปได้ขวัญจะบอกว่าขอนั่งบน พื้นบนพื้นหรือว่ามีโต๊ะเก้าอี้ให้ขวัญไหมอะไรอย่างเงี้ยขวัญจะบอกอย่างเงี้ยนะขวัญจะไม่นั่งบนที่นอนนะคะคือมันมีความรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะนั่นแหละนะที่รับแขกของคนที่นี่นะถ้าบ้านเขาไม่กว้างพอนะคะก็จะใช้ห้องนอนนี่แหละเป็นที่รับแขกนะคะ ข้อที่6นะคะนั่นก็คือคนที่นี่นะคะ มีห้องแยกสำหรับไว้นอนนะคะในตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ แต่ว่านะคะเขาจะมานอนรวมกันหมดเลยนะคะคือสมมุติว่าบ้านหนึ่งมี3ห้องอย่างเงี้ยลูกมีอยู่6คน7คนอย่างเงี้ยคือก็มานอนรวมกันกับพ่อแม่หมดเลยนะคือตั้งแต่เด็กๆจนโตนะคะคือจะมานอนรวมกันหมดเลยนะคะขวัญก็ไม่เข้าใจว่าเขาไม่มีความรู้สึกอะไรกันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่แยกห้องนอนกันอะไรอย่างงี้นะคะคือทั้งลูกผู้หญิงลูกผู้ชายนะคะก็ต้องมานอนรวมกันนะคะนั่นแหละคือขวัญก็เลยแบบ เออมันมีความรู้สึกว่าแบบไม่ เห็นแล้วมันไม่โอเคนะคะนั่นแหละจริงๆแล้ว พอลูกโตนะคะคือมีความรู้สึกแล้วอะก็ต้องแบบแยกนอนได้แล้วนะคะคือแยกห้องนอนผู้ชายก็แยกผู้ชายผู้หญิงก็แยกผู้หญิงแล้วนะคะคือจะไม่สามารถนอนรวมกันได้นะคะเอาจริงๆนะนั่นแหละก็คือต้องแยกห้องนอนต้องฝึกลูกแล้วนะคะแต่คนที่นี่เขาก็ยังเป็นแบบนั้นกันอยู่นะคะคือเขาจะแยกห้องนอนกันก็ต่อเมื่อเวลาเขาถึงเวลาที่เขาแต่งงานแล้วนะคะมีครอบครัวแล้วนะคะเขาค่อยจะแยกนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านด้วยกันก็แยกนะคะเพราะว่าแต่งงานแล้วก็ยังไงก็ต้องแยกใช่ไหมคะแต่ว่าตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะยังเรียนหนังสือยังอยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยคือจะมานอนรวมกันหมดเลยนะคะขวัญก็เข้าใจนะคะว่าบ้านเขามัน ต้องประหยัดไฟฟ้านะคะ ต้องประหยัด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่ามันก็ <tsk> เกินไปนะคะนั่นเลยนะขวัญก็เข้าใจในตรงจุดนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้พวกเขาเนี่ยแยกห้องนอนกันนะคะ มันจะเป็นการดีมากที่สุดนะคะ ข้อที่7นะคะนั่นก็คือคนที่นี่นะคะจะชอบมาหากันนะคะโดยที่ไม่ได้นัดกันก่อนล่วงหน้านะคะคือขวัญมีความรู้สึกว่าแบบตั้งแต่สมัยอยู่มาเลเซียแล้วนะมีเพื่อนคนปากีนะคือเขาแบบจะมาหาเราอย่างเงี้ยคือจะถึงบ้านเราแล้วอะค่อยโทรมาบอกเราอย่างเงี้ยว่าเออเนี่ยจะถึงบ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่ถึง5นาทีเลยนะคะแล้วเราจะทำอะไรได้นะเออขวัญก็เข้าใจนะคะว่าอยากมาหากันอยากมาทักทายอยากมาถามสารทุกข์สุขดิบนะคะแต่ว่าก็ขอนัดล่วงหน้าก่อนสักนิดหนึ่งนะคะอย่างน้อยก็วันหนึ่งหรือว่า2วันนะคะหรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆจะมาเนี่ยก็อย่างน้อย3-4ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็มากดกริ่งหน้าบ้านเลยอย่างเงี้ยนะคะมันเตรียมตัวไม่ทันนะคะบางทีเนี่ย เราก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะบางทีมาเขาก็เสียเวลาเขานะคะต้องกลับไปเฉยๆเพราะว่าเราไม่อยู่นะคะหรือว่าบางทีมาแบบถ้าแบบพูดแบบเป็นแบบตลกๆบ้านเราก็คงจะประมาณว่าแบบถ้าเกิดว่าสามีภรรยาเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาแบบทำกิจกรรมอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย มันไม่โอเคนะคะคือแบบขวัญมีความรู้สึกว่าเนี่ยมากดกริ่งหน้าบ้านเนี่ยเขาแบบกำลังยุ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีเขาก็ไม่ใช่แบบเพื่อนผู้หญิงนะคะคือเขาก็เอาบางทีก็เอาสามีมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอาลูกชายมาด้วยอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่สามารถที่จะเห็น เอาเราะห์เราได้นะคะเราต้องใส่ผ้าคลุมเนี่ยบางทีเราอยู่บ้านเราก็แบบสบายๆชิลๆใช่ไหมเราไม่ได้แบบแต่งตัวอะไรมิดชิดขนาดนั้นใช่ไหมคือมันทันไหมล่ะจะให้เขายืนรอหน้าบ้านเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็ต้องแบบมาแต่งตัวอะไรอย่างงี้นะคือมันเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคนะคะสำหรับขวัญเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะขวัญก็อยากให้คนที่นี่นะคะก่อนที่จะมาหากันก็นัดสักนิดหนึ่งนะคะอย่างน้อยๆ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะหรือว่าเป็นวันอย่างงี้ก็ได้นะคะนะแต่ว่าหลังจากที่ขวัญมาอยู่นะขวัญจะบอกอย่างหนึ่งหลังจากที่ขวัญมาอยู่ย้ายมาอยู่นะแรกๆอะญาติๆเขาก็จะแบบมากันอย่างงี้เหมือนกันนะมาแบบไม่ได้นัดนะแล้วแบบขวัญก็แบบมีความรู้สึกว่าขวัญบอกสามีเลยนะว่าขอร้องแหละบอกญาติๆเธอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะมาก็นัดนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามากดกริ่งหน้าบ้านแล้วก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในบ้านเลยทั้งๆที่ขวัญไม่ได้เตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยขวัญแบบไม่โอเคนะคะพอหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่แบบขวัญแบบบอกทุกคนนะคะก็แบบเออเวลาเขาจะมาหาอย่างเงี้ยนะเขาก็จะโทรนัดก่อนอย่างน้อยก็2-3ชั่วโมงหรือว่าเป็นวันอย่างงี้นะคะนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องดีนะคะสำหรับขวัญแต่ว่าที่อื่นๆขวัญก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะนะนั่นแหละมันก็นะเรื่องนี้มันก็อยากขวัญก็อยากจะให้แบบเป็นเหมือนกันหมดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตามหลักอิสลามอัคลากนะคะคือมันต้องทำนะคะเรื่องแบบนี้นะคะมันต้องแบบนัดกันก่อนล่วงหน้านะคะว่าเออเนี่ยจะไปหาหลังละหมาดนะละหมาดซุรีอัสรีหรือว่ามักริบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันต้องบอกเวลาให้ชัดเจนนะคะนั่นแหละคือการนัดล่วงหน้านะคะแต่ว่าคนที่เนี่ยจะไม่นัดกันนะคะขวัญก็อยากให้เขานัดกันก่อนนะคะมันจะได้เป็นการดี ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 8 นะคะ คือคนที่นี่นะคะชอบใช้เท้าชี้ของนะเพื่อนๆ คือขวัญเป็นอะไรที่แบบอึ้งเหมือนกันนะตอนแรกเพราะขวัญก็ไม่เคยเจอเนาะ พอเวลาเขาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะใช้เท้าเนี่ยชี้อันนั้นอันนี้อย่างเงี้ยคือขวัญมองแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเราก็นั่งอะแล้วเขาก็ยืนอะแล้วก็ใช้เท้าชี้อะแล้วแบบ แล้วเราบางทีเราก็แบบถามว่าของอันนั้นอยู่ไหนน่ะแล้วก็เท้าก็ชี้ไปอยู่โน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาจริงๆแล้วคือขวัญก็เข้าใจนะคะว่าเขาไม่ใช้มือกันเพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่นี่นะคะเขาจะไม่ใช้นิ้วชี้นะคะชี้ของนะคะไม่ใช่นิ้วชี้ชี้คนอย่างงี้นะคะมันจะเป็นการเสียมารยาทมากนะคะเขาจะใช้แบบนิ้วโป้งนะคะนิ้วโป้งอย่างงี้นะคะชี้อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือขวัญเห็นมาจากมาเลเซียแล้วนะคะเนี่ยเขาจะใช้นิ้วชี้นะคะเอ๊ยนิ้วโป้งเนี่ยนะคะชี้ของนะคะเอาอยู่ตรงโน้นน่ะอยู่ตรงโน้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่ๆๆๆอะไรเขาจะใช้นิ้วนี้นะคะเขาจะไม่ใช้นิ้วชี้นะคะเขาจะไม่ใช้เลยนะคะนิ้วชี้เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบไม่มีมารยาทนะคะเอาจริงๆเขาก็เลยไม่ใช้กันนะคะแต่ว่าพอมาถึงปากีนะคะคนที่นี่ก็แบบ ใช้อย่างงี้ขวัญก็พอรับได้ขวัญก็พอรู้นะคะแต่ว่าใช้เท้าชี้นี่คือแบบตกใจมากนะคะขวัญก็เลยแบบเฮ้ยมีความรู้สึกว่าแบบ มันไม่โอเคสำหรับขวัญนะคะแต่ว่าไปๆมาๆมันก็ชินนะคะคือชินแล้วนะคะก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แก้ไม่ได้เนาะมันเป็นนิสัยของเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะขวัญก็เลยแบบ <chuckles> ชิลๆกับมันไปแล้วนะคะสำหรับ การใช้เท้าชี้ของนะคะแต่ว่าขวัญไม่ทำนะคะคือขวัญก็จะแบบบอกถ้าขวัญไม่ชี้ขวัญก็จะบอกว่าอยู่โน่นน่ะอยู่โน่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงโน้นวางอยู่ตรงโน้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนนั้นอยู่บนนี้อยู่ใต้โน้นใต้นี้อะไรเงี้ยขวัญจะใช้คำพูดเอานะคะแต่ขวัญจะไม่ใช้เท้าชี้นะคะหรือขวัญก็จะไม่ใช้มือชี้นะคะถ้ามันอยู่ไกลเกินนะคะเดี๋ยวเขาก็จะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะนั่นแหละนะเหตุผลของขวัญก็คือแบบ เฮ้ยนะมันไม่โอเคนะคะสำหรับขวัญในการใช้เท้าชี้ของนะคะ ก็นั่นแหละนะคะสำหรับ เรื่องจริงทั้ง8ข้อนะคะที่ขวัญเก็บรวบรวมนะคะประสบการณ์ของตัวเองเพื่อที่จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะคะแล้วก็นะคะถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะสอบถามมาส่วนตัวขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะย้ายมาอยู่ปากีสถานนะคะว่าเราจะต้องรู้นะคะแล้วก็จะได้ไม่ตกใจนะคะสำหรับการรับมือกับสิ่ง ต่างๆเหล่านี้นะคะขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนาะว่าคนที่นี่เขามีนิสัยเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันทุกคนนะคะบางคนบางบ้านเขาก็ไม่เป็นกันนะคะเขาก็จะรู้นะคะว่าศาสนาสอนมายังไงนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าเหมารวมกันไปหมดนะคะอันนี้ที่ขวัญมาพูดให้ฟังก็จะเป็นแค่บางคนบางบ้านบางที่เท่านั้นนะคะจะไม่ได้เป็นกันทุกบ้านนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับฟังวิดีโอจนจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ